บทที่ 315 อะไรนะ Master Sun Sheng หัวหน้าผู้ตรวจสอบคุณภาพของ Gongshi Jewelry Group เป็นคำอธิบายหรือไม่ เจียงเฟิงคุณกล้ามากคุณกล้าที่จะหาคนที่จะลักพาตัวอาจารย์ซันคุณไม่กลัวที่จะถูกลงโทษตามกฎหมายหรือกองเทียนลองดูเด่าด้วยความโกรธ ขณะที่กองเทียนลองเห็นซันเชงก้าวออกจากรถธุรกิจความตื่นตระหนกก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของกองเทียนลองเขารู้ว่าซันเชงอาจทรยศต่อตนเอง เขามีข้อความแชทกับซันเชงมากมายหากข้อความแชทเหล่านี้ถูกเปิดโปงมันจะเหมือนสายฟ้าจากสีฟ้ามาหาเขา ดังนั้นกองเทียนลองจึงต้องช่วยซันเชงด้วยพลังที่ดังสนั่น วินาทีต่อมากองเทียนลองม้วนแขนเสื้อขึ้นโดยไม่ลังเลและตะโกนสมาชิกตระกูลกองอยู่ที่ไหนตามฉันไปช่วยมาสเตอร์ซัน ไปกลุ่มผู้สืบทอดสายตรงของตระกูลกองโกรธมาก ไม่มีใครคาดหวังว่าเจียงเฟิงกงอี้อิงเก้จะลักพาตัวหัวหน้าผู้ตรวจสอบคุณภาพซันเชงหวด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  ในขณะที่กลุ่มทายาทสายตรงของตระกูลวังก้าวไปข้างหน้าชายชุดดำ40 หรือ 50 คนลงจากรถเพื่อการพาณิชย์และเปิดท้ายรถอย่างรวดเร็วหยิบมีดพระขัดเงาคู่หนึ่งออกมามีมีดไหมไม่ดีกลับไปซะ เมื่อเห็นกลุ่มชายชุดดำใส่สูทรองเท้าหนังและแว่นกันแดดถือมีดพระสีหน้าของกลุ่มผู้สืบสายตรงของตระกูลวังเปลี่ยนไปอย่างดุเดือดและร่างกายของพวกเขาถอยหลังซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยธรรมชาติแล้วพวกเขาต้องการช่วยชีวิตอาจารย์ซุนและซุนเซิงแต่พวกเขาต้องทำเท่าที่ทำได้และพวกเขาไม่สามารถเสี่ยงชีวิตได้สีหน้าของหญิงชรากองตกตะลึงและท่าทางของกองกีอังเกียนก็เปลี่ยนไปอย่างมาก ใครจะคาดคิดว่าเจียงเฟิงจะพบกลุ่มอันธพาลเพื่อโจมตีตระกูลกงกองอี้อิงเก้ก็ผงะเช่นกันเห็นได้ชัดว่าเธอไม่ได้คาดหวังว่าเจียงเฟิงจะพบกลุ่มคนที่โหดเหี้ยม เจียงเฟิงมองดูทุกคนในตระกูลกองอย่างเย็นชาวันนี้ซันเชงมาที่นี่ใครก็ตามที่ไม่กลัวความตายสามารถมาช่วยเขาได้ เมื่อจ้องมองไปที่ออร่าที่ดุร้ายที่เล็ดลอดออกมาจากร่างของเจียงเฟิงผู้สืบสายตรงของตระกูลวังทั้งหมดก็หดหัวลงพวกงี่เง่า หวังเทียนป้ายิ้มอย่างเหยียดหยามในฐานะพี่ใหญ่ในสังคมเขาไม่ได้ให้ความสนใจกับตระกูลชั้นสองอย่างตระกูลกงเลย กองเทียนลองเป็นคนแรกที่กลับมามีสติและเขาดูเจียงเฟิงด้วยความโกรธเจียงเฟิงคุณกล้าหาญมากคุณไม่เพียงแต่ลักพาตัวอาจารย์ซุนแต่ยังคุกคามเราด้วยคุณพยายามที่จะหันหลังให้กับสวรรค์หรือไม่ ถูกต้องเจียงเฟิงกองอี้อิงเก้คุณต้องการทำอะไรกันแน่กองเกียงเกี้ยนตะโกนสุดเสียงหญิงชรากองตัวสั่นด้วยความโกรธเจียงเฟิงกองอี้อิงเก้คุณมากเกินไป มากเกินไปถ้าเราไปไกลเกินไปคุณจะไปไกลเกินไปได้ไหมเจียงเฟิงกำหมัดแน่น เขาจ้องไปที่หญิงชรากองคุณย่าคุณทราบดีถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้และอี้อิงเก้เป็นเหยื่อรายใหญ่ที่สุดคุณไม่สนใจมันและคุณต้องการที่จะใส่ร้ายอี้อิงเก้คุณไม่ต้องการอธิบายตอนนี้หรือไม่ ตอนนี้คำอธิบายที่คุณต้องการอยู่ที่นี่แล้วฉันหวังว่าคุณจะพอใจกับคำอธิบายนี้ ยิงเหรอใบหน้าชราของหญิงชรากองน่าเกลียดมากเจียงเฟิงขี้เกียจเกินไปที่จะพูดเขามองไปที่ซันเชง Master Sun ถึงตา คุณแล้วผู้หญิงคนนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกองเทียนลองขอให้ฉันทำทุกอย่างฉันหมกมุ่นอยู่กับวิถีของกองเทียนลองมิสอี้อิงเก้ถูกผิดกองอี้อิงเก้ถูกผิด ใบหน้าของกลุ่มทายาทสายตรงของตระกูลวังเต็มไปด้วยความสยดสยองพวกเขาไม่คาดคิดว่าสถานการณ์จะพลิกผันครั้งใหญ่เช่นนี้ หากกองเทียนลองและซันเชงได้ทำสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้จริงๆผู้เฒ่าแห่งตระกูลกองในอนาคตและผู้ที่พวกเขาควรสนับสนุนจะต้องได้รับการชั่งน้ำหนักอย่างรอบคอบ อาจารย์ซุนท่านห้ามกระอักเลือดกงเทียนหลงพูดอย่างเร่งรีบเจียงเฟิงหัวเราะเยาะและพูดว่าเลือด คุณคือตัวจริงกองเทียนลองพูดต่อไปใช่ซันเชงพูดด้วยความกลัว จากนั้นซันเชงกล่าวต่อกองเทียนลองมาหาฉันเมื่อคืนก่อนและขอให้ฉันยุ่งเกี่ยวกับเครื่องประดับในขณะที่คองเลกำลังนำคนไปตรวจสอบเขายังบอกให้ฉันทำลายการตรวจสอบของโรงงานผลิตเพื่อทำลายหลักฐาน บทที่ 31 6 เมื่อวันนี้เจียงเฟิงกงอี้อิงเก้และคนอื่นๆไม่ได้ตรวจสอบคนเดียวเลยฉันใส่ร้ายมันและฉันใส่ร้ายทั้งหมดซันเชงพูดจบในลมหายใจเดียวเกือบเป็นอัมพาตบนพื้นเหมือนตัวกิ่วลูกบอลอ เขาใช้เวลาเมื่อคืนนี้ภายใต้ความกลัวการครอบงำของเจียงเฟิงหลังจากรู้ความชั่วร้ายของเจียงเฟิงแล้วซันเชงจะมีความกล้าหาญที่จะไม่ร่วมมืออย่างเชื่อฟังได้อย่างไร กงเทียนหลงมีอะไรจะพูดอีกไหม เจียงเฟิงมองไปที่กงเทียนหลงกลุ่มผู้สืบทอดสายตรงของตระกูลกงก็มองไปที่กงเทียนหลงทีละคน พวกเขาทั้งหมดดูสงสัย สีหน้าของกองเทียนลองเปลี่ยนไปอย่างมาก ใส่ร้ายใส่ร้ายชิกุโอกุโอ ฉันดูเหมือนคนร้ายอย่างนั้นหรือ คุณไม่ใช่คนร้ายใช่ไหมนี่เป็นหลักฐานว่ากองเทียนลองแอบสมรู้ร่วมคิด กับซันเชงเพียงพอหรือไม่ หลังจากได้รับโทรศัพท์มือถือของซันเชงและเปิดประวัติการแชทแล้วกลุ่มผู้สืบสายตรงของตระกูลกองต่างพากันเบิกตากว้างลองดูให้ดียิ่งขึ้น บันทึกการสนทนาเต็มไปด้วยคำแนะนำของกองเทียนลองเกี่ยวกับวิธีอธิบายกับซันเชงบัญชีวีแชทเป็นของกองเทียนลอง ดังนั้นจึงไม่มีบัญชีปลอมว้าว ชั่วขณะหนึ่งตระกูลวังทั้งหมดอยู่ในความโกลาหล มันน่าขยะแขยง กองเทียนลองทำไมคุณถึงทำตัวแบบนี้ ถูกต้องฉันไม่ได้คาดหวังว่ากองเทียนลองจะเป็นคนแบบนี้มันน่าผิดหวังจริงๆ ใช่กองอี้อิงเก้เป็นคนที่ถูกใส่ร้ายอี้อิงเก้ฉันขอโทษ ฉันเข้าใจคุณผิดเมื่อวานนี้ อี้อิงเก้ฉันขอโทษเราทุกคนเข้าใจคุณผิด เมื่อกลุ่มทายาทสายตรงของตระกูลกองเห็นบันทึกการสนทนานี้ พวกเขาก็ตระหนักได้ทันทีว่าพวกเขาเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดและโทษตัวเองอย่างถึงที่สุด เมื่อเห็นผู้คนจำนวนมากขอโทษเธอกองอี้อิงเก้รู้สึกราวกับว่าเธอถูกพลิกคว่ำด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย การถูกใส่ร้ายเมื่อวานนี้ความรู้สึกนั้นอึดอัดจริงๆ หญิงชรากองแซงทำเป็นสงบเจียงเฟงกองอี้อิงเก้คุณเก่งจริงๆคุณพิสูจน์อะไรได้บ้างคุณพิสูจน์ได้ไหมว่าคุณสองคนไม่ได้สมรู้ร่วมคิดกับเฟงเจียนจงและคองเล คุณย่าทำคุณรู้ไหมว่าส้มและแอปเปิลใส่ในยูเดียวกัน ทำไมส้มถึงเริ่มเหี่ยวในขณะที่แอปเปิลเน่าเสียแล้วเจียงเฟิงถามด้วยดวงตาที่ร้อนเผาหญิงชรากองเลิกคิ้วขึ้นและพูดว่าโอ้ทำไมเป็นเช่นนั้น เธอไม่เข้าใจว่าเจียงเฟิงหมายถึงอะไรดังนั้นเธอจึงต้องถามด้วยการเผชิญหน้าเพราะเชงซี่มีผิวที่หนาเจียงเฟิงพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มส้ม ส้มเปลือกหนาเมื่อได้ยินเช่นนี้หญิงชรากงก็โกรธจนแทบกระอักเลือดเจียงเฟิงเรียกเธอว่าอลัชชี่ไม่ใช่หรือ กองกีอังเกียนเต็มไปด้วยความโกรธเจียงเฟิงคุณกล้าดูถูกคุณย่าที่เป็นคนหนังหนาหรือไม่ ฉันพูดอย่างนั้นเหรอฉันแค่บอกว่าเชงซี่มีผิวที่หนาสิ่งที่คุณพูดคือหนังหนาของคุณยายและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับฉันเจียงเฟิงกล่าวเบาๆเมื่อเห็นรูปลักษณ์ที่ไร้เดียงสาของเจียงเฟิงจมูกของกองกีอังเกียนก็แทบจะเป็นควัน หญิงชรากองอาศัยของเก่าในการขายของเก่าเธอตะคอกอย่างเย็นชาเจียงเฟิงแม้ว่าคุณจะดูถูกชายชราแต่คุณไม่สามารถปกปิดความจริงที่ว่าคุณสมรู้ร่วมคิดกับเฟิงเจียนจงและคองเล ฉันและอี้อิงเก้สมรู้ร่วมคิดกับเฟิงเจียนจงและคองเลจริงเหรอ เจียงเฟิงหัวเราะเยาะหญิงชรากงยืนกรานใช่ไหม หญิงชรากงบราเดอร์เจียงพูดถูกคุณไม่ใช่คนผิวหนา คุณรู้ไหมว่าต้องจ่ายเท่าไหร่สำหรับการใส่ร้ายประชาชน บทที่ 317 ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเห็นบุคคลนั้นอย่างชัดเจนใบหน้าของหญิงชรากงเปลี่ยนเป็นสีเขียวในทันที ดวงตาของกองเทียน ลองกองและกีอังเกียนเหยียดตรงและฉากตรงหน้าก็เหมือนความฝัน เฝิงเจียนจงอยู่ที่นี่หรือไม่ เฟิงเจียนจงไปทำสงครามอีกครั้งเพื่อเจียงเฟิงหรือไม่ เฟิงเจียนจง กลุ่มผู้สืบสายตรงของตระกูลวังต่างตกตะลึง บราเดอร์เฟิง กงหญิงเซี่ยก็ประหลาดใจเช่นกันเจียงเฟิงยิ้มและพูดว่า บราเดอร์เฟิงฉันรบกวนคุณมากจริงๆฉันจะสร้างปัญหาให้คุณอีก บราเดอร์เจียงคุณสุภาพเกินไปคุณทุกคนมาจากครอบครัวของคุณเองดังนั้นคุณยินดีต้อนรับ เฟิงเจียนจงหัวเราะเจียงเฟิงส่งข้อความถึงเขาเมื่อคืนนี้เฟิงเจียนจงพาคองเลไปที่บ้านของกองเมื่อเช้านี้หลังจากได้รับข้อความ เจียงเฟิงเดามานานแล้วว่าหญิงชรากองไม่ใช่คนดี ดังนั้นเมื่อคืนนี้เขาจึงวางแผนสำหรับวันที่ฝนตกและทักทายเฟิงเจียจง เจียงเฟิงหัวเราะเบาหัวเราะเบาและพูดว่า บราเธอร์เฟิงฉันจะปล่อยให้คุณ ฉันจะจัดการต่อไป เฟิงเจียจงพยักหน้าวินาทีต่อมาเฟิงเจียนจงมองไปที่หญิงชรากง หญิงชราฉันติดสินบนเป็นการส่วนตัว ถ้าคุณไม่บอกฉันก็ไม่รู้จริงๆว่าฉันเจ๋งแค่ไหน ใหญ่ ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ความเข้าใจผิด มันเป็นความเข้าใจผิดทั้งหมด หญิงชรากงฝืนยิ้มเธอไม่เข้าใจว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร ปรากฏว่าเธอแอบสนับสนุนกองเทียนลองเพื่อสมรู้ร่วมคิดกับคองเลเพื่อใส่ร้ายกองอี้อิงเก้ ในท้ายที่สุดการวางกรอบล้มเหลวเธอจึงบังคับให้กองอี้อิงเก้ใส่ร้ายว่ามีความสัมพันธ์กับเฟงเจียนจงและคองเล ตอนนี้เธอใส่ร้ายเจียงเฟงกงอี้อิงเก้ครั้งแล้วครั้งเล่าเฟงเจียนจงบังเอิญได้ยินเธออีกครั้งนี่น้ำท่วมวัดราชามังกรจริงๆคุณต้องรู้ว่า Gongshi Jewelry Group สร้างความมั่งคั่งด้วยเครื่องประดับและเมื่อเครื่องประดับออกสู่ตลาดจะต้องมีการตรวจสอบคุณภาพ หากการตรวจสอบคุณภาพล้มเหลวเครื่องประดับกุงเจียของพวกเขาจะไม่สามารถเข้าสู่ตลาดได้ ผู้นำที่ใหญ่ที่สุดในการตรวจสอบเครื่องประดับคือเฟงเจียนจงหากตอนนี้เฟงเจียจงโกรธเคืองจนตายอนาคตของตระกูลกองจะเป็นไปไม่ได้เลย เฟิงเจียนจงเย้ยหยันเข้าใจผิดมันเป็นแค่ความเข้าใจผิดจริงๆหรือน้อยกว่าพีมากกว่าหัวหน้าใหญ่มันเป็นเรื่องเข้าใจผิดทั้งหมดหญิงชรากงตกใจกลัว ถ้าเธอรู้ว่าเจียงเฟงยังสามารถเชิญเฟงเจียจงยักษ์ใหญ่อย่างเฟงเจียจงได้เธอคงไม่กล้าพูดว่าเจียงเฟงกองอี้อิงเก้แอบสมรู้ร่วมคิดกับเฟงเจียนจงและคองเล เจียงเฟงพูดติดตลก brother เฟงหลังจากที่คุณจากไปเมื่อวานนี้อี้อิงเก้และฉันถูกใส่ร้ายคนขาวถูกพวกเขาเรียกว่าดำพวกเขาบอกว่าอี้อิงเก้และฉันมีความสัมพันธ์กับคุณและคองเล ที่ฉันรู้เฟิงเจียนจงพูดติดตลกขณะที่เขาพูดเฟิงเจียนจงดีดนิ้วและชายหนุ่มในเครื่องแบบยื่นกระดาษ A4 มาให้ เฟิงเจียนจงเดินไปหาหญิงชรากองหญิงชราดูให้ชัดๆถ้าฉันเดาถูกนี่คือหมายเลขบัญชีกองเทียนลองที่ใช้ส่งเงินให้คองเลใช่ไหม เมื่อมองใกล้ๆมีบันทึกการโอนเงินอยู่บนกระดาษ A4 และบัญชีนั้นเป็นบัญชีธนาคารของกองเทียนลองนี่ หญิงชรากงพูดไม่ออกลูกตาของกงเทียนหลงแทบจะถลนออกมาเขากระสับกระส่ายเหงื่อเย็นหยดลงมาที่หน้าผากเมื่อมองไปที่กงเล่ซึ่งถูกใส่กุญแจมือแล้วกงเทียนหลงก็เต้นแรงในใจและเกือบจะเป็นลม เฟิงเจียนจงทิ้งบันทึกการโอนโดยตรงกับกองเทียนลอง พวกคุณทุกคนกล้าหาญจริงๆไม่ต้องพูดถึงการติดสินบนคองเลเป็นการส่วนตัวแต่ยังใส่ร้ายฉันพี่ชายเจียงและพี่น้องของฉันตระกูลกองของคุณมีความสามารถจริงๆทันใดนั้นเสียงระเบิดดังขึ้นเปลวไฟที่โหมกระหน่ำปะทุขึ้นจากร่างของเฟิงเจียนจงและบรรดาทายาทสายตรงของตระกูลวังก็เงียบลงคุณย่ามีอะไรจะพูดอีกไหมเจียงเฟิงเย้ยหยันและมองไปที่หญิงชรากง ผิวของหญิงชรากองซีดและลำไส้ของเธอเป็นสีเขียวด้วยความเสียใจเสียใจเสียใจไม่รู้จบตั้งแต่ต้นจนจบเธอประเมินพลังงานของเจียงเฟิงต่ำเกินไป หากเป็นไปได้เธออยากจะเริ่มต้นใหม่และป้องกันไม่ให้กองเทียนลองวางแผนต่อต้านกองอี้อิงเก้อย่างเด็ดขาด ตอนนี้ดีแล้วการใส่ร้ายกองอี้อิงเก้ล้มเหลวแต่เธอกลับเสียหน้าและทำให้เฟงเจียนจงขุ่นเคืองอย่างสุดซึ้งจดจำในวินาทีบนโทรศัพท์มือถือเพื่อให้คุณได้อ่านนิยายที่ยอดเยี่ยม เฟงเจียนจงหัวเราะเยาะฉันบอกคุณแล้วตามมาตรา 390 ของกฎหมายอาญาใครก็ตามที่ก่ออาชญากรรมด้วยการให้สินบนจะต้องถูกตัดสินจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือถูกคุมขังทางอาญา กองเทียนลองคุณได้ย้ายเต็ม 200,000 หยวนให้คองเลตอนนี้คุณควรคิดให้รอบคอบออกจากคุก อะไรนะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปีหรือจำคุกทางอาญา